คุณทศครับ งานระบบประกอบอาคารมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
ครับงานระบบประกอบอาคารเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับของโครงการก่อสร้างอาคารสี่ชั้นตลาดยิ่งเจริญนะครับซึ่งที่นี่แบ่งระบบประกอบอาคารออกมาเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คืองานระบบไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นระบบที่ต้องเอาไปจ่ายเมนพวกร้านค้าเช่าพื้นที่ส่วนกลางนะครับเป็นหัวใจหลักของตัวอาคารเลยนะครับอันที่สองคืองานระบบปรับอากาศและระบายอากาศนะครับซึ่งมีความสำคัญก็คือเป็นระบบที่นำพาความเย็นไปจ่ายตามพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่ร้านค้าเช่านะครับตัวพัดลมระบายอากาศออกจากตัวอาคารแล้วก็เข้าอาคารนะครับเพื่อให้อากาศหมุนเวียนดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนอันดับสุดท้ายเนี่ยอันดับสามนะครับเป็นระบบป้องกันอัคคีภัยหรือระบบดับเพลิงนะครับเป็นระบบที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการเปิดใช้อาคารนะครับเป็นพื้นที่ life safety นะครับสามระบบที่กล่าวมาเนี่ยก็คือมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในระบบประกอบอาคารนะครับ โดยในแต่ละส่วนงานจะมีผู้รับผิดชอบประกอบไปด้วย หนึ่ง Project Engineer นะครับก็คือรับผิดชอบในส่วนของการติดตั้งภายในโครงการทั้งหมด ควบคุมคุณภาพให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมนะครับอันที่สองก็คือ Site Engineer ควบคุมในการติดตั้งระบบทั้งหมดภายในอาคารประสานงานผู้รับเหมานะครับ ตรวจสอบให้ได้คุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นะครับส่วนสุดท้ายคือ supervisor หรือว่า foreman นะครับจะดูแลความรับผิดชอบในส่วนของการติดตั้งหน้างานเพื่อให้ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมตามคุณภาพที่วางไว้นะครับ ทาง คิว ที ซี จี ของเรามุ่งเน้นการติดตั้งงานที่ถูกต้องตามหลักวิศวกรรมและมุ่งเน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
สวัสดีผู้รับเหมา คิว ที ซี จี ทุกคนนะคะ ผู้รับเหมาทำงานจะต้องสวมใส่หมวก safety ตลอดเวลา ห้ามถอดเด็ดขาด
อีกทั้งทางบริษัท คิว ที ซี จี ของเราก็ได้นำเทคโนโลยีสิ่งใหม่ๆเข้ามาปรับใช้ควบคู่กับการทำงาน และยังคงมุ่งเน้นการส่งมอบงานให้กับทางลูกค้าตรงตามวันเวลาที่กำหนดด้วยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Main Electrical Room นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของงานระบบประกอบอาคารของโครงการก่อสร้างยิ่งเจริญมาร์เก็ต
ครับหลักๆห้องนี้ก็คือจะมีห้อง เอ็ม ดี บี นะครับแล้วก็มีหม้อแปลงสองเซตขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เค วี เอ นะครับที่ใช้สำหรับจ่ายให้กับตัวอาคารของตลาดยิ่งเจริญทั้งหมดนะครับเป็นหัวใจหลักของโครงการเลยเราจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้ไม่งั้นไม่สามารถที่จะเปิดโครงการนี้ได้นะครับซึ่งเราให้ความสำคัญในส่วนของรูปแบบการติดตั้งนะครับไม่ว่าติดตั้งให้ทาง owner หรือส่งมอบให้กับทางโครงการส่งมอบให้กับทางผู้ควบคุมงานนะครับของเรื่องความปลอดภัยในอนาคตด้วยนะครับสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของงานห้องเครื่องพัดลมระบายอากาศนะครับ
ครับผมจากที่ผมเห็นนะครับก็จะมีในส่วนของพัดลม Make Up Fan Kitchen Exhaust Fan และส่วนสุดท้ายก็น่าจะเป็นในส่วนของ Smoke Exhaust Fan ซึ่งรายละเอียดในการติดตั้งเราให้ความสำคัญอย่างไรบ้างครับในส่วนนี้
ส่วนสำคัญที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือตอนนี้คือ การเลือกใช้รูปแบบอุปกรณ์สเปคอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่กำหนด ของโครงการเนี่ยเราเลือกให้ถูกต้องตามสเปคที่โครงการกำหนดนะครับซึ่งการทำงานของพัดลมระบายอากาศก็คือจะเป็นการดึงอากาศจากภายนอกเข้ามาในตัวอาคารแล้วก็ดึงจาก ภายในอาคารออกไปสู่ภายนอกนะครับเพื่อให้อากาศหมุนเวียนภายในโครงการสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
และนี่นะครับก็คือ ห้อง Fire Pump Room นะครับของโครงการก่อสร้างอาคาร สี่ ชั้นตลาดยิ่งเจริญนะครับ และเราให้ความสำคัญในการติดตั้งอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนรายละเอียดการติดตั้งในใส่ใจในเรื่องของการติดตั้งในรูปแบบของวัสดุที่เลือกใช้ตามผู้ออกแบบที่กำหนดมานะครับและใส่ใจรายละเอียดในการติดตั้งทุกขั้นตอนครับ
ครับและนั่นก็คือระบบต่างๆนะครับที่ทางบริษัท คิว ที ซี จี ของเรานั้นนะครับได้เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบนะครับในส่วนของงานติดตั้งและทดสอบระบบนะครับของงานระบบประกอบอาคารนะครับของโครงการก่อสร้างอาคาร สี่ ชั้นตลาดยิ่งเจริญ
งานระบบมีความสำคัญในการก่อสร้างทางบริษัท คิว ที ซี จี จำกัดมหาชนจึงมุ่งเน้นการทำงานที่มีคุณภาพและถูกต้องตามหลักวิศวกรรมครับ